สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ ZAAB Today ครับ
ใช่ค่ะ วันนี้ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าสู่เดือนใหม่เดือนพฤษภาคม
ครับผม
แต่อากาศยังร้อนเหมือนเดิมนะคะน้องเต๋อ
โอ้โห ร้อนมากๆเลยฮะ
ยังร้อนต่อเนื่องไปอีกนานค่ะ
จริงครับผม แล้วก็รู้สึกว่าเมื่อเช้าไถฟีดฮะคือมีเพจที่เขาเอ่อมีการพยากรณ์อากาศหลายเพจ
อืม ค่ะ
บอกว่าอากาศบ้านเราเนี่ย ตอนแรกเนี่ยเราคาดการณ์กันไว้ว่าน่าจะสัก สี่สิบ องศาเซลเซียสขึ้นไปใช่ไหมฮะแต่ว่าเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยน่าจะตัวเลขน่าจะขยับไปเป็น
ใช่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 
ห้าสิบ หรือ ห้าสิบสอง องศาเซลเซียส
โอ้ย แล้วเราจะอยู่กันยังไงดีน้องเต๋อ
เพราะว่าร่างกายปกติของมนุษย์เนี่ยนะฮะก็คือทนความร้อนได้ที่
อ๋อ
สี่สิบ องศาเซลเซียสเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ แล้วเห็นในโลกออนไลน์ก็มีการแชร์กัน เขาทำเป็นแผนที่กลุ่มประเทศในแถบเอเชีย
ครับ
โดยเฉพาะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย
ครับ ครับ
แดงส้มแบบอุณหภูมิร้อนกันมากเลยนะคะ
โอ้โห ใช
ป่ระเทศเพื่อนบ้านก็ร้อนไม่แพ้เรานะคะ
ครับครับ
ดังนั้นอากาศร้อนๆแบบนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพ และเรื่องของไฟไหม้ มีข่าวไฟไหม้ไม่เว้นแต่ละวันเลย วันนี้ก็มีอีกแล้ว
โอ้โห ครับผม
อ่ะเดี๋ยวมิวเล่าเรื่องนี้ก่อนก็แล้วกันค่ะเพราะว่าเป็นข่าวใหญ่ของวันนี้เลยนะคะ
ครับ
เหตุการณ์ไฟไหม้เกิดขึ้นแถวแถวอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจริงๆไฟไหม้ตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานแต่ต่อเนื่องจนถึงวันนี้ยังไม่สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้แบบ
ครับ อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
เป็นโกดังค่ะ โกดังร้างที่เขาเก็บสารเคมีเถื่อน
อืม
ของกลางทางคดี
ครับ
เขาเก็บเอาไว้ในนี้ สี่พัน ตัน
โอ้โฮ
แล้วพอเกิดไฟไหม้เห็นกลุ่มควันไหมคะ
ครับ ครับ
มันทำให้พี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณดังกล่าวเนี่ย อยู่กันไม่ได้
อื้อฮือ
แสบตาแสบจมูกกลิ่น
เพราะว่าสิ่งที่ไหม้เนี่ยมันคือสารเคมีด้วย
ถูกต้องคือต้องอพยพประชาชนที่มีบ้านเรือนอยู่ในบริเวณดังกล่าวออกไปอยู่ที่อื่นเป็นการชั่วคราวนะคะ
ครับ อืมครับ
เขาจะมีการจัดตั้งเป็นศูนย์พักพิงเอาไว้ให้ให้ประชาชนที่อยู่แถวนั้นอพยพไปก่อน
ครับ โอ้โฮ
ก็ จุดที่เกิดไฟไหม้อ่ะอยู่ใกล้โรงพยาบาลภาชีด้วย
ครับ ครับ
ห่างกันประมาณหกร้อยเมตร
อืม
ตอนแรกเนี่ยคือกลุ่มควันมันก็กระจายไปในพื้นที่โรงพยาบาล
ครับ อืม
เริ่มต้นจากการอพยพผู้ป่วยและบุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาลให้ไปอยู่ที่โรงพยาบาลอื่นๆเป็นการชั่วคราว แต่ล่าสุดปิดโรงพยาบาลเลย
ครับ โอ้โฮ
โรงพยาบาลภาชีเขาประกาศปิดเลยนะคะ
ครับ
ปิดเป็นการชั่วคราวเพราะว่าตอนนี้ไม่สามารถให้ผู้ป่วยและบุคลากรทางการแพทย์อยู่ในโรงพยาบาลได้แล้ว
อืม ครับ
ต้องอพยพไปโรงพยาบาลสนามที่บริเวณวัดโคกม่วงทางโรงพยาบาลภาชีก็เลยฝากบอกผ่านสื่อนะคะว่า
โอ้ โอ้โฮ ครับ
ถ้าใครมีผู้ป่วย มีญาติป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลภาชีแล้วต้องการที่จะติดต่อว่าตกลงแล้วเป็นยังไงบ้างก็ให้ไปที่โรงพยาบาลสนามอยู่ที่บริเวณวัดโคกม่วงนะคะ
อืม ครับ อืม
ทีนี้เรื่องของการควบคุมเพลิงน้องเต๋ออย่างที่เราคุยกันไปเนอะเป็นสารเคมีใช่ไหม
ครับ อืม ครับ
ดังนั้นการฉีดน้ำเนี่ยก็จะไม่ใช่การฉีดน้ำอย่างเดียว
อืม
ก็จะเป็นการฉีดโฟม
ครับ
เพื่อจะช่วยระงับเรื่องของควันไฟหรือว่าสารเคมีที่มันจะปะทุขึ้นมาอีก
อืม ครับ
แต่มันมีปัญหาค่ะพยายามที่จะควบคุมเพลิงกันตั้งแต่เมื่อวาน
ๆ อืม
ตอนแรกเช้าวันนี้เข้าใจว่าน่าจะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้แล้ว
เพราะว่าก็ทำงานกันทั้งคืนอะนะครับ
ใช่ แล้วผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปรายงานสดอะคือภาพข้างหลังมันไม่ได้เห็นเป็นเป็นไฟเป็นควันแล้วน้องเต๋อ
ครับ
แต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหมคะเขาใช้โดรน
ๆ อา
ไปบินด้านบน
ครับ
แล้วไปวัดความร้อนอุณหภูมิของโกดังมันยังร้อนแบบร้อนมากอะร้อนเหมือนพร้อมที่จะปะทุขึ้นได้ตลอดเวลา
ครับ อ้อ ครับๆ
ดังนั้นก็เลยนี่
เนี่ยในภาพจากมุมที่โดรนน่าจะถ่ายเก็บเอาไว้นะครับ
ใช่ เลยต้องฉีดน้ำต่อเนื่องเป็นระยะระยะแล้วทีนี้มันมีปัญหาอีกหนึ่งอย่างทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยค่ะเขาก็จะเดินเท้าเข้าไป
ครับ อืม ครับ
ถือสายไปเพื่อจะไปฉีดน้ำฉีดสารฉีดโฟมเพื่อควบคุมเพลิง
เพื่อเข้าไปให้ใกล้ต้นทางของไฟที่สุด อย่างเงี้ยเหรอครับ?
ไม่ได้เพราะอะไรรู้มะรองเท้าของเจ้าหน้าที่ที่เป็นรองเท้ายางอะ
ครับ อา
ละลายไหม้ไปหมดเลยเพราะ
ๆ โอ้โฮ
สารเคมีมันไหลไงพอมันเกิดไฟไหม้ไปฉีดน้ำฉีดโฟมควบคุมเพลิงสารเคมีที่อยู่ในโกดังมันก็ไหลมาตามน้ำ
อ้อ ครับ ระดับความร้อนเอย
พอเจ้าหน้าที่
รวมไปถึงสารเคมีเอยมันก็
ไปเหยียบทับรองเท้าละลายเลย
ละลายโอ้โฮ
เลยเดินเท้าเข้าไปควบคุมเพลิงไม่ได้ค่ะต้องใช้วิธีการฉีดน้ำฉีดโฟมจากหลังคา
ครับ อืม
อย่างที่เห็นภาพแต่ก็เกิดปัญหาอีกเพราะพอฉีดจากหลังคาแรงน้ำหรือโฟมที่จะไปควบคุมเพลิงมันไปไม่ถึงจุดต้นตอเพลิงจริงๆตอนนี้ก็เลยโอ้โหยังเป็นข่าวใหญ่อยู่สำหรับวันนี้นะคะ
ครับ ของแห้งอาครับ อืม ครับ
เราก็เลยรายงานความคืบหน้าเบื้องต้นเดี๋ยวไปตามกันต่อคุยขโมงบ่ายสามโมง
โอ้โฮ ต้อง รอติดตามจริงๆนะครับ
ใช่เพราะเป็นข่าวใหญ่วันนี้เลยจริงๆค่ะพี่น้องประชาชนคือตอนแรกเนี่ยอพยพกันตั้งแต่เมื่อคืนใช่ไหมน้องเต๋อ
เออ ครับ
ก็เช้าวันนี้เห็นว่าอ่ะไฟมันไม่ลุกละ
ๆอืม
กลับมามาที่บ้านของตัวเองมาดูว่าเออมีความเสียหายอะไรไหม
อืม ครับ
สุดท้ายพอกลับมาก็ต้องออกไปอีกรอบเพราะอยู่ไม่ได้
ปรากฏว่า ก็อย่างที่บอกว่าดับเพลิงกันทั้งคืนแล้ว แต่สุดท้ายเนี่ยเพลิงมันก็ยังปะทุอยู่นะครับ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญโรงงานเองเนี่ยก็เป็นโรงงานเก็บสารเคมีด้วยเพราะฉะนั้นการดับเพลิงเองมันมีเงื่อนไขสำหรับเจ้าหน้าที่ที่จะเข้าไปถึงจุดต้นตอของตัวเพลิงเนี่ย
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
โอ้เยอะกว่า
ค่ะ ก็ต้นตอจะเป็นโกดังที่สี่และโกดังที่ห้าของเนี่ยบริเวณโดยรอบตรงนี้นะคะและสารเคมีที่บอกว่าเป็นสารเคมีเถื่อนเป็นของกลางของคดีเนี่ย
หนักกว่า ครับ ครับ อืม
ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นสารเคมีชนิดใดบ้าง
อื
อันนี้ก็ยิ่งเป็นปัญหา
มๆ ครับ
ตอนแรกได้ยินข่าวมาว่าเอาไม่เป็นไรมันไม่ได้ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนไปไปมาๆไม่ใช่ละ
อาๆ ครับ มันส่งผลกระทบเป็นวงกว้างเลยครับไปจนถึงโรงพยาบาลที่อยู่บริเวณใกล้เคียงด้วยจนถึงให้
มันส่งผลกระทบแน่นอน ใช่
โรงพยาบาลจะต้องปิดเนี่ย เพื่อยก
ค่ะ
บุคลากรทางการแพทย์ออกไปจากบริเวณตรงนั้นเลย เรื่องใหญ่นะครับ
ใช่เรื่องใหญ่ค่ะโดยเฉพาะผู้ป่วย
ครับ
ที่จะต้องอพยพผู้ป่วย
ครับ
จากโรงพยาบาลภาชีไปโรงพยาบาลสนามอ่ะ
ครับ
โอ้โหไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะคะ
อืม
อืมอ่ะทีนี้มาต่อเรื่องนี้อีกนิดนึงไฟไหม้เหมือนกันอันนี้คือไฟไหม้ตั้งแต่วันที่สามสิบแล้ว
ครับ ครับ
จนถึงวันนี้ยังไม่สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้โฮ
ตั้งแต่สามสิบเมษายนนะคะโรงงานกระดาษที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะต้องใช้รถดับเพลิงยี่สิบกว่าคันนะคะ
ครับ
คือไฟไหม้ตั้งแต่ช่วงเย็น ห้าโมงครึ่ง สามสิบเมษายนด้วยความที่ว่ามันมีกระดาษรีไซเคิลเยอะมันเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
ครับ โอ้โฮ
และลมแรงดูสิน้องเต๋อ
วางต่อกันเลย คือมันก็ลุกลามกันยาวต่อ
คือ ใช่
ๆ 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 กันไปอะนะครับ
กองกระดาษรีไซเคิลสามกองเนี่ยโอ้โหไฟมันลุกพรึบเลยนะคะ
ครับ
ความเสียหายไม่ต่ำกว่าสองร้อยล้านบาท
อื้อฮือ
มูลค่าความเสียหายเยอะมาก
ครับ
ทีเนี้ยคาดว่าสาเหตุเกิดจากความร้อน
ครับ
แล้วมันมีการรวมแสงของแก้วและอลูมิเนียมที่อยู่ภายในโรงงานแห่งนี้
ครับ
มันคล้ายๆกับที่เราเล่าเรื่องเก้าอี้สแตนเลส
อา อา
จำได้ไหม
ครับผม
มันจะเป็นจุดรวมแสงพอโดนความร้อนโดนแสงแดดเนี่ยค่ะมันไปรวมแสงอันนี้มันมีแก้วมีอลูมิเนียมอยู่ภายในโรงงาน
ครับๆ อา
พอเป็นจุดรวมแสงปุ๊บสะท้อนออกไป
ไปเจอกระดาษ
ถูกต้อง
ติดไฟง่ายด้วย
ถูกต้องเลยลุกไหม้แบบนี้ค่ะต้องบอกคุณผู้ชมว่ายังไม่สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้แบบ
ครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็มีการฉีดน้ำตลอดต่อเนื่อง
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคาดว่าต้องฉีดน้ำต่อเนื่องไปแบบนี้จนถึง ห้า พฤษภาคม
โอ้โฮ
โห
นี่แสดงว่าตัวโรงงานเองเนี่ยก็ใหญ่มาก แล้วก็ โอ้โฮ ควบคุมเพลิงเอาไว้ไม่อยู่จริง ๆ นะครับ เพราะว่าตั้งแต่สามสิบ
ค่ะ
เมษายน แล้วคาดการณ์ว่าจะต้องฉีดน้ำต่อเนื่องไปจนถึง ห้า พฤษภาคม นี่ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เหมือนกัน
จริงแล้วเป็นห่วงทีมงานนะคะเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปควบคุมเพลิง
ครับ
ตอนนี้ก็แบ่งทีมนะคะทีมละสองชั่วโมง
อืม ครับ
รถแบ็คโฮหกคัน
โอ้โฮ
ต้องตักกองกระดาษออกมาจากโรงงานเรื่อยๆไม่งั้นมันก็จะไฟไหม้เรื่อยๆเรื่อยๆถูกต้องไหมคะพอมีกองกระดาษก็ต้องโกยตักตักออกมา
ครับครับ อา ๆ ๆๆ ครับๆ ส่วนที่ยังไม่ได้โด โดนลุกลามเนี่ยนะครับ อา
ใช่ใช่ก็ตอนนี้ควบคุมเพลิงไว้ได้สักประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะน้องเต๋อ
โอ้ ครับ
ก็เจ้าหน้าที่สองร้อยกว่าคนนะคะที่พยายามที่จะไปควบคุมเพลิงในเหตุการณ์นี้
โอ้โฮ ครับ
แหมแล้วพี่น้องประชาชนที่อยู่รอบๆโรงงานแห่งนี้ก็เช่นเดียวกัน
ก็ได้รับผลกระทบ
เขาก็ได้รับผลกระทบนะคะนี่คือที่สมุทรสาครนะคะโอ้โห
ครับ โอ้โฮ นะครับ
อ่ะ
อืม แต่เรื่องนี้ก็นะ เป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อว่าหน้าร้อนปีนี้เนี่ย มันจะเกิดเหตุเพลิงไหม้ติดต่อกันแบบ หลายเหตุการณ์ขนาดนี้เหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะ พอเรานำเสนอข่าวเรื่องของไฟไหม้เนี่ย หลายคนถามเลยว่าข่าวเก่าหรือเปล่า หรือเป็นความคืบหน้าของโรงงานเก่าหรือที่
เออ เออเออ
คือมันไหม้หลายที่มากไง
หลายจุดมากเลย
ใช่ ไม่ใช่ข่าวเก่านะ นี่คืออัปเดตล่าสุดเลยอ่ะอืม
ครับผมอ่ะ ไปอีกนะฮะนี่ก็เป็นเรื่องของไฟไหม้อีกเช่นกันนะครับไปต่อกันที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับแต่ว่าคราวนี้เป็นเหตุไฟไหม้บ้านนะฮะสาเหตุเนี่ยเขาคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นฉนวนไฟละลายนะฮะแล้วก็ลัดวงจรทำให้ไฟเนี่ย ไหม้แล้วก็วอดทั้งหลังนะครับซึ่งมีคนอยู่ในบ้านด้วยห้าคนนะฮะต้องหนีตายเอาชีวิตรอดมีทั้งเด็กผู้ใหญ่ที่ได้รับบาดเจ็บรวมไปถึงถูกไฟคลอกด้วยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลนางตะเคียนจังหวัดสมุทรสงครามครับช่วงเวลาประมาณตีห้าของหนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะก็เป็นไม้ชั้นเดียวใต้ถุนสูงพบว่ากำลังไฟเนี่ยกำลังลุกไหม้อย่างรุนแรงเลยเจ้าหน้าที่เขาก็ระดมฉีดน้ำสกัดเปลวเพลิงนะครับเกือบหนึ่งชั่วโมงก็สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้บ้านหลังนี้เนี่ยอาศัยกันอยู่ห้าคนทุกคนกำลังนอนหลับอยู่ภายในบ้านนะครับจู่ๆก็เกิดเหตุไฟฟ้าลัดวงจรบริเวณห้องนอนฮะแล้วก็ลุกลามกันอย่างรวดเร็วเลยคนในบ้านก็ตกใจตื่นฮะรีบวิ่งหนีตายออกมาเกือบไม่ทันก็มีผู้บาดเจ็บถูกไฟคลอกนะครับมีผู้บาดเจ็บสามรายก็คือนายสมชายอายุห้าสิบเอ็ดปีมีแผลผุพองที่ไหล่ซ้ายแล้วก็หลังนะฮะมีนางสาวนริศลินอายุยี่สิบเจ็ดปีมีแผลผุพองที่ต้นขวาต้นขาขวานะครับและเด็กชายอายุหกขวบมีแผลผุพองด้านแขนซ้ายเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปปฐมพยาบาลนำตัวส่งโรงพยาบาลส่วนนางจำรัดอายุหกสิบสี่ปีและเด็กชายอายุสามขวบเนี่ยหนีออกมาได้อย่างปลอดภัยนะครับแต่ว่าตอนนี้ทั้งครอบครัวก็อยู่ในอาการตกใจนะฮะคุณนริศลินเนี่ยแม่ของเด็กชายทั้งสองคนเล่าว่ากำลังหลับอยู่นะฮะและจู่ๆก็มีคนมาเรียกว่าไฟไหม้บ้านก็เลยรีบตื่นขึ้นมาแล้วก็อุ้มลูกทั้งสองคนออกมาจากบ้านแต่ลูกชายหกขวบเนี่ยตื่นมาสลึมสลือวิ่งเข้าไปในห้องนอนที่ไฟกำลังลุกไหม้อีกก็เลยถูกไฟคลอกครับนะฮะโดยก็ต้องลุยไฟเข้าไปอุ้มลูกออกมาซึ่งลูกทั้งสองคนเนี่ยเธอเพิ่งซื้อชุดนักเรียนใหม่ให้ลูกชายคนโตเนี่ยกำลังขึ้นป
อื ม
หนึ่ง ลูกชายคนเล็กสามขวบกำลังขึ้นอนุบาลหนึ่งอ่าอนุบาลหนึ่งนะฮะชุดนักเรียนอุปกรณ์การเรียนเงินเก็บที่เตรียมเอาไว้ไหม้ไปหมดเลย
โอ้โฮ
นะฮะก็เลยวอนผู้ใจบุญช่วยเหลือด้วยเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็สันนิษฐานอย่างที่บอกนะฮะด้วยสภาพอากาศที่ร้อนจัดเนี่ยก็อาจจะทำให้สายไฟที่มีสภาพเก่าเกิดหลอมละลายแล้วก็ทำให้ลัดวงจรจนเกิดไฟไหม้ได้นะครับเจ้าหน้าที่ก็สอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงค่าเสียหายเนี่ยเขาคิดเขาคาดการไว้ประมาณว่าน่าจะอยู่ที่ ห้าแสน บาทล่าสุดครับพระเมธีวัชระประชาธรนะฮะเจ้าอาวาสวัดอินทารามพร้อมสสจังหวัดสมุทรสงครามและมูลนิธิเนี่ยก็ลงพื้นที่ไปเยี่ยมครอบครัวพร้อมเป็นกำลังใจให้นะฮะมอบเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นให้กับครอบครัว
อืม
พระเมธีวัชระประชาธรเนี่ยนะฮะมอบเงินช่วยเหลืออีก ห้าพันสองร้อย บาท และเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กชายทั้งสองคนคนละ หนึ่งพัน บาทอีกด้วยนะฮะ
ค่ะโอ้โหคือไฟไหม้ทีหนึ่งคือหมดเลยไง
โอ้โห แล้วมันเกิดขึ้นในช่วงตีห้า
อื
แล้วถ้าเพื่อนบ้านไม่มาตะโกนบอกนี่โอ้โหอันนี้น่าจะเป็น
ม ใช่ค่ะ
เรื่องใหญ่มากกว่านี้
คาดว่าคือเรื่องของสายไฟใช่ไหมไฟฟ้าลัดวงจรเมื่อกี้ก็นั่งคุยกันในห้องแต่งตัว
ครับ อืม ครับครับ
พี่เต็นท์ตกมันบันเทิงของเราอ่ะ
ครับ
แกก็ทักมาเลยว่าจริงๆนะต้องดูนะหลายๆบ้านไม่ค่อยได้ดูเรื่องของสายไฟ
อืม ครับสภาพมันเป็นยังไงมันถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแล้วหรือเปล่า
ปลั๊กไฟ ใช่ บางทีแบบสิบปียี่สิบปีสามสิบปียังไม่เคยดูยังไม่เคยเปลี่ยนอย่างเงี้ยค่ะแล้วบางทีมันเนี่ยพอเจอกับอากาศร้อนด้วยอะไรด้วยมันเก่าด้วย
ครับ อืม ครับ อืม
ไฟไหม้ทีนี้น่ากลัวมากนะ
ปีนี้ก็อาจจะเป็นปีที่เราอาจจะต้องหันกลับมาตรวจเช็คสภาพบ้านในหลายๆจุดนะฮะโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบไฟในบ้านอย่างที่บอกเลยเรื่องของสายไฟระบบไฟในบ้านเองหรือว่าจุดไหนก็แล้วแต่ที่เป็นจุดเสี่ยงที่น่าจะทำให้เกิดเพลิงไหม้หรือไฟไหม้ได้ง่ายเพราะว่าอากาศเนี่ยมันร้อนจริงๆ
อืม อืม มันร้อนมากค่ะต้องระวังจริงๆนะคะแล้วก็ฝนก็ยังไม่ค่อยจะมี
ครับ
หลายพื้นที่ในประเทศไทยก็อยากจะให้ฝนตกเพื่อคลายร้อนแล้วก็เพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรด้วยนะคะเพราะตอนนี้เกษตรกรได้รับผลกระทบหนักมาก
ครับ ครับ อืม
ร้อนฝนไม่ตก
ครับ
แล้งทำยังไงบางทีต้องโอ้ยนั่งรถไปขนน้ำมาใช้ในสวนในไร่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับครับ
ก็เลยแห่นางแมวขอฝน
นี่
ในอดีตเราก็เคยได้ยินกันบ่อยใช่ไหมก็จะเป็นแมวแมวจริงๆใช่แต่เดี๋ยวนี้ก็กังวลใจว่าเอ๊ะจะทารุณกรรมสัตว์หรือเปล่า
อันนี้ก็เป็นธรรมเนียมครับผมแห่นางแมว เมื่อก่อนเขาจะใช้แมวจริงใช่ไหมฮะ อ่า
เอาแมวจริงไปแห่อากาศร้อนๆมันมันก็ร้อนนะฮีทสโตรกได้นะ
แบบนี้อ่า ถ้ามันเป็นโลกยุคยุคนี้เนี่ยคือเราต้องบอกใช้คำว่า woke
โอ้มันไม่ได้
<laughs> คือเราตื่นตระหนกเรื่องของสิทธินะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมนุษย์เองก็ดีสัตว์เองก็ดีสภาพแวดล้อมเองก็ดีเพราะฉะนั้นถ้าถ้าไปจะใช้แมวที่เป็นแมวจริงๆเนี่ยผมว่าน่าจะ
ใช่ ใช่ คนก็จะออกมาตำหนิใช่แล้วก็จะทำทุกอย่างแบบ
มีดราม่าแหละ อ่า
political correct ให้มันถูกต้องตามหลักที่มันควรจะเป็น
ครับ ครับ
เขาก็เลยเอ๊ยยังไงดีถ้าไม่ใช้แมวจริงๆใช้อะไรดีน้องเต๋อ
เอ่อตุ๊กตาแมว
อ่ะก็ได้
ดีไหมฮะ
ดีตุ๊กตาแมวก็เป็นเหมือนแมวอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหม
อ่า อ่าตุ๊กตาแมวดีไหมฮะ
แล้วโดราเอมอนได้ไหม
ตัวอะไรฮะ
ได้ไหมอ้าว
ตัวอะไร
ฝนจะตกไหมไม่รู้แต่เขาใช้กันแล้วนะ
เหรอฮะ
อ้าวเดี๋ยวลองดูค่ะ โดราเอมอนนั่งนิ่งเลยค่ะชาวบ้านเกษตรกรที่จังหวัดนครสวรรค์ทำพิธีแห่นางแมวขอฝน
ครับ
แห่ไปรอบๆสามหมู่บ้านตามความเชื่อนะคะก็นึกดูคุณผู้ชมถ้าเป็นแมวจริงๆใส่กรงแล้วแห่ไปสามหมู่บ้านอากาศร้อนๆมันตายได้นะ
โอ้โห อ่า เออ
เขาก็เลยอะออกไอเดียกันว่าโดราเอมอนก็แล้วกัน
อ่า
คือช่วงเย็น ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมานะคะเกษตรกรในพื้นที่หมู่สองหมู่สิบเจ็ดหมู่สิบแปดตำบลเขากะลาอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ค่ะใช้โดราเอมอนนี่แหละ
ครับ ครับ
ใส่ในกรงคล้องพวงมาลัยดอกดาวเรืองแห่ไปสามหมู่บ้าน
ครับ
แต่วิธีการอื่นๆยังเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
ร้องรำทำเพลงขอฝนจากเทวดา
อา
ผ่านบ้านไหนชาวบ้านก็จะนำข้าวสารมาร่วมบริจาคนำน้ำมาเทราดที่โดราเอมอน
อ๋อ ครับ
คนละเล็กคนละน้อย
แทนแมว อา
ใช่ เป็นเคล็ด
อา
ให้พืชผลทางการเกษตรให้น้ำอุดมสมบูรณ์อะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ ๆ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สองบอกแบบนี้ค่ะว่าแห่นางแมวของหมู่บ้านน่ะไม่ได้ทำกันมาเป็นสิบปีละ
ครับ
แต่ปีนี้ฝนทิ้งช่วงฝนน้อยจริงๆ
ครับ
พืชผลทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นข้าวอ้อยมันสำปะหลังขาดน้ำใกล้ตาย
โอ้
หลายพันไร่โอ้โหเกษตรกรเดือดร้อนมาก
ครับ
ก็เลยรื้อฟื้นประเพณีแห่นางแมวขึ้นมาตามความเชื่อ
ๆ นี
สร้างขวัญกำลังใจให้กับคนในหมู่บ้านด้วยนะคะ
่ ครับ
แต่แห่กันตอนเย็นๆกลางคืนดีกว่า
เออ
กลางวันไม่ไหว
กลางวันเนี่ยคนแห่ก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ใช่ใช่ไม่ใช่เฉพาะแมว
ไม่ใช่แค่น้องแมวนะ ไม่ใช่ <chuckles> คือไม่ใช่แค่น้องแมวที่จะไม่ไหวนะฮะ ถ้าสมมุติว่ากรณีที่ใช้แมวจริงแห่เนี่ย คือคนแห่เขาก็ไม่ไหวเหมือนกันเจอกับสภาพอากาศความร้อนณตอนนี้ของประเทศไทย
ใช่น้องเต๋อ เออพี่น้องเกษตรกรปู่ย่าตายายคงไม่ไหวอ่ะ
ครับ ไม่น่าจะไหวครับ
ไม่ไหวก็เลยเอาเย็นๆนี่แหละ
อา เออ
อ่าแมวก็ใช้โดราเอมอนนี่แหละ
ครับ
เดี๋ยวลองดูอยากรู้เหมือนกันว่าใช้โดราเอมอนแล้วจะสำฤทธิ์ผลหรือไม่อย่างไรฝนจะตกมาหรือเปล่า
เออ นะฮะ
ให้ข้อมูลคุณผู้ชมเพิ่มเติมเล็กน้อยประเพณีแห่นางแมวเนี่ยค่ะก็เป็นความเชื่อนะคะเพื่อขอฝนนะคะถ้าหากว่าพื้นที่ไหนแห้งแล้งฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลก็จะทำวิธีนี้แหละค่ะเป็นความเชื่อตั้งแต่โบราณโบราณและ
ครับ ครับ อา
ก็เชื่อว่าจะแห่นางแมวกันไปหลายๆพื้นที่แต่อย่างที่เราคุยกันว่าก็กลัวจะเป็นการทารุณกรรมสัตว์และกลัวว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่จะไม่ไหวก็เลยอ่ะปรับเปลี่ยนวิธีการบ้างให้ทันยุคทันสมัย
ครับ อา ครับ แห่น้องโดราเอมอนในช่วงค่ำคืนแทน
ถูกต้องค่ะ
อา ครับ
และเรื่องนี้ดังไกลไปถึงญี่ปุ่นค่ะน้องเต๋อ
เนี่ยผมว่าอยากจะรู้มากเลยว่าคนญี่ปุ่นเนี่ย เขาจะมีปฏิกิริยาอย่างไร หรือว่าเขาจะรู้สึกยังไงว่าคนไทยเนี่ยมีวัฒนธรรม หรือว่ามีประเพณีแห่นางแมวเพื่อขอฝน แต่ว่าด้วยการที่ อ่า เขาก็คงรู้แหละว่าตอนนี้ถ้าจะใช้แมวจริงเนี่ย
ใช่
มันก็คงไม่เหมาะสมเท่าไร ก็เลยเปลี่ยนเป็นตุ๊กตาโดราเอมอน
ถูกต้องเขาไปโพสต์เอาไว้ใน X หรือ
ครับ
Twitter เดิมเนี่ยนะคะเขาชมเรานะ
ครับๆ
เขาบอกเราเนี่ยไอเดียดีมากเลยที่ใช้โดราเอมอนนี่เนี่ยภาษาญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ย มี มี มีหน้า ไจแอนท์กับหน้าโนบิตะด้วย
คือเขาชื่นชมเขาชื่นชมเพราะอะไรรู้มาเขาบอกดีใจจังเลยที่คนไทยรู้แล้วว่าโดราเอมอนเป็นแมวไม่ใช่แรคคูน
อา ถ้าใครที่ติดตามโดราเอมอนมาเนี่ยนะฮะ จะรู้ว่ามันจะมีช่วงที่ คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้ โดราเอมอนโกรธทุกครั้งก็คือเวลามีคนมาทักเขาว่าเขาเป็นทานุกิ
ค่ะ อ่า
หรือว่าแรคคูนอ่า
เขาก็เลยบอกโอ๊ยคนไทยรู้นะว่าโดราเอมอนคือแมว
ครับ
ไม่ใช่แรคคูนขอให้คนไทยที่ทำพิธีแห่นางแมวขอฝนแล้วใช้โดราเอมอนแทนเนี่ยขอให้ประสบความสำเร็จดังที่ตั้งใจขอให้ฝนตก
เออ ครับ อ่า ขอให้สำลิดผลนะฮะ
แล้วคนดูเป็นแบบสิบสิบล้านอ่ะสิบเอ็ดล้าน
โอ้โห
คนดูสิบเอ็ดล้านครั้ง
ครับโอ้โห
อ่า
เออเออเออแต่ก็เป็นไอเดียที่ที่ดีนะฮะอแต่ว่าอันนี้ก็ดูน่ารักดีผมคิดว่าอาอาอาจารย์ฟูจิโกะเอ้ฟูจิโอะก็คงไม่คิดผมคิดว่าอาจารย์เขาคงคาดไม่ถึงหรอกว่าวันหนึ่งตัวละครที่เขาสร้างขึ้นมาเป็นมังงะจนกลายเป็นอนิเมะเนี่ยจะกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของประเพณีวัฒนธรรมแห่นางแมวในประเทศไทย
ค่ะ จริง จริง จริงเขาคงไม่คาดคิดคนญี่ปุ่นก็คงงงแต่เราทำได้ค่ะ
ครับ อ่าเราทำได้
เรา adapt ได้ปรับให้มันเข้ากับสภาพของสังคมยุคปัจจุบัน
ครับอ่าอ่าก็เป็นอ่ะอีกเรื่องน่ารักน่ารักีนะฮะขอให้สำลิดผลนะครับผมขอให้ฝนตกลงมาด้วยอ้าวเรื่องต่อมาเนี่ยนะฮะจริงๆต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ทางกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยออกมาเตือนกันทุกปีทุกปีจริงๆผมได้ตั้งแต่เด็กๆมาก็ได้ยินมาตลอดนะฮะแต่ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่าง
น่ารักด ใช่ใช่ อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะก็คือเรื่องของทานการทานอาหารสุกๆดิบๆโดยเฉพาะเนื้อหมูนะฮะกรมควบคุมโรคเนี่ยออกมาเตือนอีกแล้วนะฮะว่าไม่ให้กินหมูดิบเพราะอาจจะเสี่ยงเป็นโรคไข้หูดับตลอดสี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะมีคนที่เป็นโรคไข้หูดับไปแล้วสองร้อยสามสิบห้ารายเสียชีวิตไปสิบสี่รายครับเมื่อวานนี้ฮะกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะฮะเตือนประชาชนให้หลีกเลี่ยงการรับประทานเนื้อหมูดิบหรือสุกหรือว่าสุกๆดิบๆก็ไม่ได้นะฮะโดยเฉพาะผู้สูงวัยแล้วก็วัยทำงานเพื่อลดความเสี่ยงป่วยด้วยโรคไข้หูดับและก็โรคติดหรือว่าโรคนี้เนี่ยชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คือโรคติดเชื้อเซปโตคอคคัสซูอิสนะฮะแพทย์หญิงจุไรวงศ์สวัสดิ์ครับนายแพทย์ทรงคุณวุฒิผู้ช่วยอธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่าสถานการณ์โรคไข้หูดับตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมมาจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนที่ผ่านมาจากรายงานโรคในระบบเฝ้าระวังนั่นนะฮะโดยกองระบาดวิทยาพบผู้ป่วยสองร้อยสามสิบห้ารายนะฮะอายุเฉลี่ยเนี่ยประมาณ สิบห้าถึงเก้าสิบห้า ปีเป็นเพศชายมากกว่าเพศหญิงผู้ป่วยส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในกลุ่มผู้สูงวัยและก็วัยทำงานได้แก่อายุมากกว่า หกสิบห้า ปีรองลงมาก็เป็น ห้าสิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปีและ สี่สิบถึงสี่สิบเก้า ปีภาคที่มีผู้ป่วยมากที่สุดเนี่ยนะฮะก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคเหนือปัจจัยเสี่ยงที่พบก็คือการกินเนื้อหมู ดิบและ สุกๆดิบๆเนี่ยแหละฮะไม่แยกเขียงทำอาหารอันนี้หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงนะฮะเพราะว่ามันสามารถคือติดเชื้อได้ถ้าในกรณีที่เราไม่แยกเขียงในการทำอาหารสัมผัสหมูดิบโดยตรงพบผู้ป่วยเสียชีวิต
อืม
สิบสี่ รายนะฮะประมาณร้อยละหกสิบเนี่ยมีโรคประจำตัวด้วยเช่นความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูงเบาหวานโรคหัวใจ โรคหูดับเนี่ยนะฮะเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย Streptococcus suis นะฮะโดยเชื้อนี้เนี่ยอยู่ในทางเดินหายใจของหมูเลือดของหมูที่กำลังป่วยสามารถติดต่อได้สองทางด้วยกันครับหนึ่งก็คือบริโภคเนื้อและเลือดหมูที่ปรุงแบบดิบหรือสุกๆดิบๆนะฮะ สองคือสัมผัสกับหมูที่ติดเชื้อทั้งเนื้อหมูเครื่องในเลือดหมูที่เป็นโรคนะฮะโดยเชื้อเนี่ยจะเข้าไปตามบาดแผลหรือว่ารอยขีดข่วนตามร่างกายรวมไปถึงเยื่อบุตาหรือการสัมผัสเลือดของหมูหมูที่ป่วยนะฮะซึ่งหลังจากที่ได้รับเชื้อเข้าไปประมาณ หนึ่งถึงสิบสี่ วันเนี่ยผู้ป่วยก็จะมีไข้สูงปวดศีรษะอย่างรุนแรงเวียนศีรษะจนทรงตัวไม่ได้มีอาการอาเจียนคอแข็งสูญเสียการได้ยินในรายที่เป็นรุนแรงแน่นอนครับเสียชีวิตได้นะฮะวิธีการป้องกันก็มีเหมือนกันนะครับหนึ่งคือบริโภคอาหารที่ปรุงสุกด้วยความร้อนอย่างน้อย หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศาเซลเซียสในเวลา สิบ นาทีเป็นอย่างต่ำนะครับหากกินอาหารปิ้งย่างแยกอุปกรณ์ที่หยิบเนื้อหมูสุกและดิบออกจากกันไม่ใช้เขียงของดิบและของสุกผักผลไม้ร่วมกันนะฮะสองเลือกซื้อเนื้อหมูจากตลาดสดหรือห้างสรรพสินค้าที่ได้มาตรฐานและเชื่อเอ่อเชื่อถือได้ไม่ซื้อเนื้อหมูที่มีกลิ่นคาวและสีคล้ำนะฮะสามคือไม่สัมผัสเนื้อหมูและเลือดดิบด้วยมือเปล่าโดยเฉพาะผู้เลี้ยงหมูผู้ที่ทำงานในโรงฆ่าสัตว์ผู้ที่ชำแหละเนื้อหมูสัตวบาลสัตวแพทย์นะฮะขณะทำงานควรสวมรองเท้าบูทยางสวมถุงมือหากมีบาดแผลเนี่ยควรปิดแผลให้มิดชิดล้างมือหลังสัมผัสกับหมูทุกครั้งนะครับผมสี่ครับหากพบว่ามีอาการป่วยนะครับโรคไข้หูดับนะฮะโดยมีไข้สูงถ้าสงสัยนะฮะว่ามีไข้สูงแล้วมีปวดศีรษะรวมกับมีประวัติเสี่ยงให้รีบไปปรึกษาคุณหมอทันทีแล้วก็แจ้งประวัติด้วยว่าไปทานหมูดิบหรือว่าสัมผัสเนื้อหมูดิบมาคุณหมอเขาจะได้วินิจฉัยได้เร็วเพราะว่าโรคนี้เนี่ยคือทุกโรคแหละผมว่า
ค่ะ
ตรวจพบเร็วตรวจเจอเร็วก็น่าจะป้องกันได้เร็ว
ถูกต้อง
นะฮะแต่ก็อันนี้เป็นเรื่องที่เราพูดกันทุกปีนะฮะว่าหมูดิบหรือว่าหมูสุกๆดิบๆที่เป็นอาหารประจำภาคประจำพื้นถิ่นของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือเองก็ดีเขาก็รณรงค์กัน
ใช่ค่ะ
นะฮะ
เราเตือนกันอยู่บ่อยๆ
เตือนกันทุกปี
นะคะ
นะฮะ
ใช่อ่ะส่วนเรื่องนี้ก็จะมาเตือนเหมือนกันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะ
ครับผม
มีผู้หญิงคนนี้นะคะเขาอยู่ในสหรัฐอเมริกา แล้วเขาก็โพสต์เอาไว้ว่าเขาเนี่ยกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสัญชาติเกาหลี แล้วก็กินเป็นแบบรสเผ็ด
อ่า
กินต่อเนื่องหกเดือน นี่เข้าโรงพยาบาลจ้ะ
ทุกมื้อเลยฮะ
ต่อเนื่องหกเดือนเขาไม่ได้บอกว่าทุกมื้อหรือเปล่า แต่เขาบอกกินต่อเนื่องอาจจะวันหนึ่งมื้อหนึ่งอีกวันหนึ่งสองมื้ออะไรแบบเนี้ยแต่กินทุกวัน
อ่าอ่า อ่า ครับครับ อ๋อ
กินต่อเนื่อง
ครับ
เข้าโรงพยาบาลแบบนี้เธอเป็นอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะ เธออายุ ยี่สิบสี่ ปีนะคะ อยู่ที่วอชิงตันสหรัฐอเมริกานะคะ เธอบอกเลยว่าเธอกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเกาหลีรสไก่เผ็ด หกเดือนต่อเนื่องเริ่มจากอาการที่มาอันดับแรกๆเลยนะคะปวดท้อง ปวดหลัง
ครับ
โลหิตจาง
อืม
ต้องเข้าห้องฉุกเฉินปรากฏว่าเป็นนิ่วในกระเพาะปัสสาวะค่ะเธอก็เลยเนี่ยให้ดูคลิปว่าเธอกินแบบนี้ นี่แบบนี้นะคะ
นี่ อ๋อ
คุณหมอก็เลยบอกว่าอ๋อมันเป็นไปได้เพราะว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบนี้เนี่ยมัน
นี่ของโปรดผมเลยนะ
มันมีโซเดียมเยอะไงน้องเต๋อ
อ๋อ ใช่
ใช่มันมีโซเดียมเยอะแล้วบางทีพอเรากินโซเดียมเยอะๆร่างกายของเรามันจะ
ครับ
dehydrate อะแล้วถ้าไม่ดื่มน้ำตามเยอะๆอะเป็นนิ่ว
ครับ อา อ๋อ
อืม
เพราะร่างกายจะขาดน้ำ
ใช่เราเลยมาเตือนกันนะคะดังนั้นเหตุการณ์นี้อาจจะเกิดขึ้นในต่างประเทศแต่บ้านเราคนที่กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็เยอะ
ครับ อืม ครับ
เราก็ชอบเพราะว่ารสชาติมันแบบสะใจดีอะไรอย่างเงี้ยเข้มข้นนะคะ
ใช่ นะฮะ บางทีเนี่ยเลือกกินเนี่ยไม่ได้เลือกกินเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไร เอ่อ คุณประโยชน์ หรือว่าอยากกินเพราะว่า อุ๊ย มันมีสารอาหารที่แบบดีต่อร่างกายเลือกกินเพราะว่ามันแซ่บ
ไม่มันอยาก มันอยากใช่ยิ่งอ่ะถ้าเกิดเราคนไทยไปเที่ยวต่างประเทศอ่ะ
<laughs> ครับ
ต้องพกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไปด้วยบางทีกินอาหารฝรั่งเราเบื่อเราเลี่ยน
อาจริง จริง
สักมื้อน่ะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปน่ะ
เออ ถ้านาน ๆ ทีก็พอไหว
ใช่ประเด็นก็คือที่มิวจะบอกเวลากินอะไรเนี่ยค่ะอย่ากินเหมือนเดิมซ้ำๆต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะคะ
ครับ อืม ครับ ๆ
มันเสี่ยงที่จะทำให้เราเกิดอาการเจ็บป่วยได้อย่างบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกินได้แต่อย่ากินเยอะเกินไป
อา ครับ และอย่ากินต่อเนื่องยาว ๆอย่างเงี้ย
อืม
หก เดือนโอ้โฮ
ใช่ ให้กินอย่างอื่นกินผักกินผลไม้
ไม่รู้ว่าทานทุกมื้อหรือเปล่า
ใช่
นะฮะ
สำคัญดื่มน้ำเยอะๆป้องกันนิ่วนะคะอ่ะก็เอามาเตือนกันเท่านี้ละค่ะ
ใช่ ครับผม ครับผม อ้าว ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปพักกันสักครู่หนึ่งนะฮะ ช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อใน ZAAB TODAY ครับ